สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี พี่น้องสุขุสุขคนครับผมนะครับ วันนี้พาเบิ่งรถพี่น้องครับนะครับ มารีวิวรถ นะครับผมเป็น Toyota Mighty-x ครับผมพี่ นี่นะครับ เบิ่งของเครื่องก่อนเลยพี่น้องครับ น้ำบ่ดันเลยพี่น้องไม่มีเยิ้มนะครับผมเนี่ย ใสๆคลีนๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เครื่องแบบใสๆเลยนะครับ แอร์ใส่ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าต้องไปเติมน้ำยาแอร์นะครับผม แอร์ไม่เย็นแต่พัดลมเย็นเจี๊ยบนะครับผม ดูดนะครับผมแต่ว่า น้ำยาแอร์บ่มีนะครับผม นี่นะฮะ เบิ่งห้องเครื่องพี่น้อง นี่นะครับ ข้างหน้า ไฟเลี้ยวมองนี้มีนะครับพี่น้องครับ ถอดออกมันหลุดนะครับเพราะท่านได้ขันน็อตใส่ให้นะครับผม นี่นะครับ ขายตามสภาพเด้อพี่น้องครับ นี่นะครับ อ๋อ เป็น Toyota Mighty-x ได้พี่น้องครับ ล้อนะครับผม เป็นตัวเตี้ยนะครับผมตัวนี้จัดส่งเตี้ยนะครับผม ใส่ล้อแม็กนะครับผมยางบ้างนะครับผมพี่น้องครับ นี่นะครับ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับผม ข้างหลังเก้าจุดห้านะครับ ข้างหน้าออกแปดจุดห้านะครับผมนะครับ ข้างหลังลึกกว่านะครับผม เนี่ยจัดส่งให้งามๆเลยพี่น้องขายตามสภาพนะครับผมพี่น้องครับกระบะกระสิพุเนี่ยเด้อพี่น้องนะครับ กระสิพุเนี่ยนะครับ ก็ตามอายุไขมันล่ะครับพี่น้องครับ เนี่ย แต่ถ้าเอาไปแนะนำนะครับเปลี่ยนกระบะของ Hilux Tiger ใส่ได้เลยพี่น้องครับ ท่อ ดังนะครับผมเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงสักครู่นะครับผมเนี่ย นี่นะครับ Mighty-x นะครับผม อายุกะ โอ้ก่อนผมเกิดประจักษ์นะครับผมพี่น้องครับ นี่นะครับ เบิ่งคันซี่นะครับ เบิ่งคันซี่พี่น้องครับ กริบกริบ ไม่มีตัดต่อ นะครับผมเนี่ย อันนี้ที่ห้อยในซ้ายไอ้ คันเร่ง นะครับ นี่นะครับผมพี่น้องครับ ขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพนะครับ รถ กะอายุ ป้านนี้แล้วนะครับผม เนี่ยนะฮะ ฝากระโปรง แนะนำให้เปลี่ยนกันเอาไปแต่งสวยนะครับผมแต่กันเอาไปใส่งานกะ ยก ยกสูงขึ้นจักหน่อยนะครับผมเพราะว่าต้นนี้เตี้ยนะครับ จัดทรงมาเตี้ย นะครับ กระจกกลางเปลี่ยนใหม่นะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่ ข้างล่างก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม ใส่คลิปนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งข้างในนี่นะฮะ ข้างในก็เดิมๆพี่น้องครับนี่นะฮะ เดิมๆเลย เนี่ย ช่องแอร์บางนี้บ่มีแล้วพี่น้องนะครับ เนี่ยบล็อกอะ มีขาดมีตำหนินะครับผม ตามมาอยู่กันใส่งานเหรอครับพี่น้องนะ แต่ถือว่าโอเคด้านในแคปนี่นะครับ บอกไว้ก่อนแอร์ก็ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เอานะครับผมนะฮะ เพราะว่าแอร์ใช้ได้นะครับผม มีเพลงเพราะนะครับผมนี่ โดยรวมภายในนะครับผม เอาเดี๋ยวลองฟังเสียง นี่นะครับ ชึ่งเดียว ติดนะครับผม นี่นะครับ ขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพ อ๋อเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดพี่น้องครับ เดี๋ยวเปิดให้ฟัง ควันขาวบ่มีนะครับพี่น้องครับนะครับ นี่นะครับ ย้ำเด้อพี่น้องครับขาย ตามราคานะครับผมนะฮะ คันนี้เปิดอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน พี่น้องครับนะครับ เปิดอยู่ที่สี่หมื่นสามพันนะครับ อ่าบอกไว้ก่อนนะครับสิ่งที่ ลูกค้าซื้อไปเนี่ย สิ่งแรกควรเฮ็ดก็คือ สายพานนะครับ สายพาน สายพานอ่าพวงมาลัย power นะครับคันนี้พวงมาลัย power ลืมบอกไปนะครับ เป็น พวงมาลัย power นะครับนะมันสีดังในจักหน่อยนะครับผมเพราะว่าสายพานมัน น่าสิสึกนะครับผม พี่น้องต้องเอาไปเปลี่ยนสายพานจะนิ่มแล้วพี่น้องครับนะครับ เนี่ย มารับกลับบ้านได้เลยนะครับผมพี่น้องครับนะครับ ขี่หอดเงื่อนแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ Mighty-x นะครับผม เอาไปขับโกโก้ได้เลยพี่น้องครับนะครับ เปลี่ยนท้ายกระบะใหม่ แจ่มเลย นะครับนี่ นี่นะครับพี่น้องครับ ขายตามสภาพนะครับ เบิ่งล้อแม็กครับ นะครับ ข้างหลัง พับ เก้าจุดห้า นะครับ ข้างหน้า แปดจุดห้า พี่น้องครับตามสเต็ปล้อสิ้นนะครับผม เนี่ย เรื่องของเครื่อง นี่นะครับ สี่หมื่นสามพัน พี่น้องครับ เม้นมาเลยมารับขับกลับบ้านได้เลยนะครับผม สี่หมื่นสามพัน นะครับ Mighty-x ย้ำว่าขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพเด้อพี่น้องครับ นะฮะ นี่นะครับ เม่นมาเลยนะครับเม่นมาเลยใครสนใจเม่นมาเลยนะครับผมนี่ Mighty-x ขายตามสภาพพี่น้องครับ นี่นะครับ อ่ะขอจบการรีวิวเพียงส่ำนี้เนอกพี่น้องนะครับผมไผมักไผกำลังหากะเม่นมานะครับผมนะครับผมโอเคขอบคุณหลายๆครับผม